ควรให้ทานที่ใด ควรให้ทานในที่ใด นัยยะที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานบุคคลพึงให้ในที่ไหนหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานบุคคลพึงให้ในที่ไหนหนอ มหาราช จิตย่อมเลื่อมใสในที่ใดพึงให้ในที่นั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมาก มหาราช ทานพึงให้ในที่ไหนนั่นเป็นข้อหนึ่ง และทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมากนั่นเป็นอีกข้อหนึ่ง มหาราช ทานที่ให้แล้วแก่ผู้มีศีลแลมีผลมาก ทานที่ให้แล้วในผู้ทุศีลหามีผลมากไม่ มหาราชด้วยเหตุนั้นเราจักย้อนถามพระองค์ในปัญหากรรมข้อนั้นบ้าง พระองค์พอพระทัยอย่างใดพึงตอบอย่างนั้น มหาราช พระองค์จะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร ณ ที่นี้การยุทธพึงปรากฏเฉพาะหน้าแด่พระองค์สงครามพึงปะทะกัน ถ้าว่ากุมารที่เป็นกษัตริย์ที่เป็นพราหมณ์ที่เป็นแพทย์ที่เป็นสูตร เป็นผู้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้หัดมือไม่ได้รับความชำนาญไม่ได้ประลองการยิง เป็นคนขลาดเป็นคนมักสั่นเป็นคนมักสะดุ้งเป็นคนมักวิ่งหนีพึงมาอาสาไซ พระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือ และพระองค์พึงทรงต้องการบุรุษเช่นนั้นหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่พึงชุบเลี้ยงบุรุษนั้น และข้าพระองค์ไม่พึงต้องการบุรุษเช่นนั้นแล มหาราชพระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร ณ ที่นี้การยุทธพึงปรากฏแก่พระองค์ สงครามพึงปะทะกัน ถ้าว่ากุมารที่เป็นกษัตริย์ที่เป็นพราหมณ์ที่เป็นแพทย์ที่เป็นสูตร เป็นผู้ศึกษาดีแล้วได้หัดมือแล้วได้รับความชำนาญแล้วได้ประลองการยิงมาแล้ว ไม่เป็นคนขลาดไม่เป็นคนสั่น ไม่เป็นคนสะดุ้ง ไม่เป็นคนมักวิ่งหนีพึงมาอาสาไซ พระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือ และพระองค์พึงทรงมีพระประสงค์บุรุษเช่นนั้นหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันพึงชุบเลี้ยงบุรุษนั้น และหม่อมฉันพึงต้องการบุรุษเช่นนั้น มหาราชฉันนั้นก็เหมือนกัน แม้หากว่ากุลบุตรออกจากเรือนตระกูลไรๆเป็นผู้บวชหาเรือนมิได้ และกุลบุตรนั้นเป็นผู้มีองค์ห้าอันละได้แล้ว เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้า ทานที่ให้แล้วในกุลบุตรนั้นย่อมเป็นทานมีผลมาก องค์ห้าอันกุลบุตรนั้นละได้แล้วเป็นอย่างไร 1. กามฉันทะอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว 2. พยาบาทอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว 3. ถีนมิทธะอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว 4. อุทธัจจะกุกกุจจะอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว 5. วิจิกิจฉาอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว เหล่านี้แลองค์ห้าอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นอย่างไร 1. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองศีลอันเป็นของพระอเสขะ 2. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองสมาธิอันเป็นของพระอเสขะ 3. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองปัญญาอันเป็นของพระอเสขะ 4. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองวิมุตติอันเป็นของพระอเสขะ 5. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองวิมุตติญาณทัศนะอันเป็นของพระอเสขะ กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้าเหล่านี้ ทานที่ให้แล้วในกุลบุตรผู้มีองค์ห้าอันละได้แล้ว และเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้าอย่างนี้ย่อมมีผลมาก ศิลปะการยิงแม่น กำลังเข้มแข็งและความกล้าหาญ มีอยู่ในชายหนุ่มผู้ใด พระราชาผู้ทรงประสงค์ด้วยการยุทธพึงทรงชุบเลี้ยงชายหนุ่มเช่นนั้น ไม่พึงทรงชุบเลี้ยงชายหนุ่มผู้ไม่กล้าหาญเพราะเหตุแห่งชาติฉันใด ธรรมะคือขันติและโสรจะ ตั้งอยู่แล้วในบุคคลใด บุคคลพึงบูชาบุคคลนั้นผู้มีปัญญามีความประพฤติเยี่ยงพระอริยะ แม้มีชาติทรามฉันนั้นเหมือนกัน พึงสร้างอาสมอันเป็นที่รื่นรม ยังผู้พหูสูตรทั้งหลายให้สำนักอยู่ณที่นั้น พึงสร้างบ่อน้ำไว้ในป่าที่กันดารน้ำ และสะพานในที่เป็นหล่ม พึงถวายข้าวน้ำของเคี้ยวผ้าและเสนาสนะ ในท่านผู้ซื่อตรงทั้งหลายด้วยน้ำใจอันผ่องใส เมฆมีสายฟ้าแลบแปลบปลาบ มียอดตั้งร้อยกระหึ่มอยู่ยังแผ่นดินให้โชกชุ่มอยู่ ย่อมยังที่ดอนและที่ลุ่มให้เต็มแม้ฉันใด ทายกผู้มีศรัทธาเป็นบัณฑิตได้ฟังแล้วย่อมจัดหาโภชนาหารมาเลี้ยงวณิพกด้วยข้าวน้ำให้อิ่มหนำ บันเทิงใจเที่ยวไปในโรงทานสั่งว่าท่านทั้งหลายจงให้ท่านทั้งหลายจงให้ดังนี้ และทายกนั้นบรรลือเสียงเหมือนเสียงกระหึ่มแห่งเมฆเมื่อฝนกำลังตกฉะนั้น ทานแห่งบุญอันไพบูลย์นั้นย่อมยังทายกให้ชุ่มชื่น